ทำนายฝันเลขเด็ดสำหรับผู้ที่ฝันเห็นม้า หญิงชายใดฝันเห็นม้าสีขาวหรือสีดำสนิททั้งตัว ทำนายว่าจะได้ลาภและความสำเร็จในหน้าที่การงาน ถ้าฝันว่าได้จับต้องหรือได้ขี่ม้า ทำนายว่าจะมีอำนาจวาสนาสูงขึ้น ฐานะการเงินจะดีขึ้นภายหลัง แต่ถ้าฝันว่าตกจากหลังม้า ทำนายว่าจะโชคร้าย ต้องสูญเสียทั้งการเงินและการงาน เลขเด็ดนำโชคสำหรับผู้ที่ฝันเห็นม้า ได้แก่ หนึ่งศูนย์ หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด สองเจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่งสี่ และ เจ็ดหนึ่งห้า การทำนายฝันนั้นเป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สำหรับวันนี้ทำนายฝันเลขเด็ดของเรานั้นต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ